นักลงทุนรายย่อยเนี่ยโอ้โหเพ่นแรกๆก็ช้อนช้อนไปช้อนมายังตกอีกก็เลยเพ่นเลย กลายเป็นกองทุนเข้าช้อนเยอะมากแต่ว่าช้อนไม่ได้ช้อนธรรมดาช้อนเสร็จดันกลับมาที่เก่าเลยโอ้โห เรียกว่าสุดยอดของปรมาจารย์หรือกลยุทธ์เลยโอ้โหใช้เงินแบบมหาศาลมากดันกลับที่เก่าสองร้อยเหรียญในสองวัน
จีนเขาซื้อทองคำมาเป็นเดือนที่ห้าแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆที่จะเก็บสะสมทองคำมากขึ้นเรื่อยๆ คุณหมอประเมินสิ่งที่เป็นก้าวย่างของจีนยังไง โอกาสที่จีนจะซื้อเพิ่มเติมมันจะมากน้อยแค่ไหนแล้ว ถ้าในอนาคตเขาขยับมันขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะมาผลักดันราคาทองคำได้อีกไกลแค่ไหน
ชัดเจนมากเลยทุกครั้งที่ราคาทองคำร่วงลงแรงๆเนี่ยมันมีมือที่มองไม่เห็นเข้าซื้อตลอดในขณะที่นักลงทุนรายย่อยเนี่ยวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเลยเพราะว่ามันตกมาร้อยเหรียญ จากเดิมที่ใช้ดอลลาร์แล้วตอนนี้ดอลลาร์มันเสื่อมค่าฉันไม่เอาดอลลาร์แล้วฉันจะเอาอะไรบางอย่างที่มาค้ำประกันมันก็หนีไม่พ้นทองคำ หนีไม่พ้นทองคำถ้ามองไปไกลๆเลยนะแล้วถ้ายิ่งโลกต่อสู้กันแรงๆแบบนี้เนี่ยระบบดิจิทัลหยวนที่เป็นการโอนระหว่างประเทศน่าจะกดปุ่มได้เร็วขึ้น
Event driven นะคะ ก็คือขึ้นด้วยปัจจัยบวก ขึ้นด้วยเหตุการณ์ ขึ้นด้วยสงครามการค้า ตอนนี้มุมของคุณหมอมันไม่ใช่เพียงแค่นั้นแล้วนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแบบเชิงโครงสร้าง structural change fundamental change แบบมีนัยสำคัญ ซึ่งก็จะทำให้ demand นะคะ ความต้องการมันทวีคูณมากขึ้นไปอีก คือถ้ามองว่าไม่ใช่เพียงแค่สินทรัพย์ในการลงทุน เก็งกำไรใส่เป็นเครื่องประดับ แต่ว่าเป็นระดับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศจะแทนดอลลาร์ จะแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ ซึ่งอาจจะเสื่อมค่าลงหรือว่าถูกขายถูกไม่เชื่อมั่นในจังหวะนี้เนี่ย เอ่อ มันก็มีโอกาสที่จะไปได้ไกลนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ อาจจะ confirm สิ่งที่คุณหมอบอกนะคะ ก็คือข้อมูลจาก World Gold Council ที่บอกว่าจีนเขาซื้อทองคำมาเป็นเดือนที่ห้าแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆที่จะเก็บสะสมทองคำมากขึ้นเรื่อยๆ คุณหมอประเมินสิ่งที่เป็นก้าวย่างของจีนยังไง โอกาสที่จีนจะซื้อเพิ่มเติมมันจะมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เขามีอยู่มากน้อยแค่ไหนแล้ว ถ้าในอนาคตเขาขยับมันขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะมาผลักดันราคาทองคำได้อีกไกลแค่ไหน
ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าจีนตัวเลขที่บอกว่าซื้อเนี่ย ยังต่ำกว่าความเป็นจริงน่าจะเยอะ
ค่ะ
แล้วก็การซื้อของจีนเนี่ย ไม่ได้ซื้อ โดยตรงไปสู่ธนาคารกลาง มักจะซื้อผ่านกองทุน ซึ่งเราไม่รู้ว่ากองอะไร อาจจะเป็นกองที่ไหนเราก็ไม่รู้นะครับ แล้วเขาอาจจะอยู่ในกองทุนนั้นแล้วถึงเวลาถ้าจะประกาศก็ดึงจากตรงนี้เข้ามาก็แค่นั้นเอง ดังนั้นในตัวเลขที่ทองคำมันเหวี่ยงขึ้นมาในตลาดโลกณขณะนี้เนี่ย สิ่งที่เราพบ ชัดเจนมากเลยทุกครั้งที่ราคาทองคำร่วงลงแรงๆเนี่ย มันมีมือที่มองไม่เห็นเข้าซื้อ เข้าซื้อตลอด ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยเนี่ย วิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเลยเพราะว่ามันตกมาร้อยเหรียญ นะฮะเล่าให้ฟังว่าในวันที่หลังจากที่มีการประท้วงใหญ่ๆจำได้ไหมครับ เมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อรู้สึกจะวันที่หก ทองคำเริ่มร่วง หก เจ็ด แปดเนี่ยร่วงสามวันเนี่ยสองร้อยเหรียญ นักลงทุนรายย่อยเนี่ยโอ้โหเพ่นแรกๆก็ช้อน ช้อนไปช้อนมายังตกอีกก็เลยเพ่นเลย ก็กลายเป็นกองทุนเข้าช้อนเยอะมาก ซึ่งอันเนี้ย ก็ไม่ได้บอกว่าใคร นะครับแต่ว่าช้อนไม่ได้ช้อนธรรมดา ช้อนเสร็จดันกลับมาที่เก่าเลยโอ้โห เรียกว่าสุดยอดของ ปรมาจารย์หรือกลยุทธ์เลยก็โอ้โหใช้เงินแบบมหาศาลมากดันกลับที่เก่า สองร้อยเหรียญในสองวันเหมือนกัน เวลาตกตกสามวันแต่เวลาดันกลับใช้เวลาสองวัน
ค่ะ
นะฮะจันทร์ถึงพุธเนี่ยตกพฤหัสศุกร์ ขึ้นกลับที่เก่าเลยโอ้โห เหลือเชื่อมากก็เห็นได้นะครับดังนั้น เอ่อผมผมมั่นใจนะครับว่าทองเนี่ยมันตอนนี้มันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นสินทรัพย์เพื่อ เพื่อที่เราเห็นกันอย่างตรงไปตรงมาและ ผมว่ามันมี hidden อยู่ข้างหลังและ hidden ณขณะนี้เนี่ยยังไงโลกก็ต้องแบ่งเป็นสองขั้ว สองยังไงก็ตามจะต้องมี วิธีการโอนเงินระหว่างประเทศ ขึ้นมาต่อสู้หรือทดแทนกับ สวิฟ ซึ่งวิธีอันเนี้ยถามว่าอยู่ๆใครจะมาเชื่อ ใครจะมาเชื่อดิจิตอลหยวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเอ้ยก็นี่ฉันมีทองค้ำประกัน หรือมีทอง back เนี่ยอัตราส่วนแบบนี้แบบนี้ก็ว่าไป ตรงนี้มีโอกาสเกิด เพราะว่ากลุ่มบริกแรกๆเนี่ย ก็คงเจรจาที่จะมีเงินสกุลใหม่แต่ดูรู้สึกว่าแต่ละคนก็ ไม่ค่อย happy กับเงินสกุลใหม่ หรือเงินใครก็แล้วแต่มันจะ set up ยาก ดังนั้นถ้าทำแล้วเอาระบบกลาง คือ local currency มีเหมือนเดิมซื้อขาย กันด้วย local currency แต่จะใช้อัตราเท่าไหร่เท่านั้นเอง ตรงนี้และอัตราตรงนั้นเนี่ย จากเดิมที่ใช้ดอลลาร์ แล้วตอนนี้ดอลลาร์มันเสื่อมค่าฉันไม่เอาดอลลาร์แล้ว ฉันจะเอาอะไรบางอย่างที่มาค้ำประกันมันก็หนีไม่พ้นทองคำ หนีไม่พ้นทองคำถ้ามองไปไกลๆเลยนะ แล้วถ้ายิ่งโลกต่อสู้กันแรงๆแบบนี้เนี่ย ระบบดิจิทัลหยวนที่เป็นการโอนระหว่างประเทศน่าจะกดปุ่มได้เร็วขึ้น
ค่ะ
ได้เร็วขึ้นนี่เขาก็ทดลองใช้มาก็ได้ผลดี ยิ่งประกาศว่าโอ้โห ประสิทธิภาพดีกว่าสวิฟเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทั้งถูกกว่าเร็วกว่า โอ้ตายแล้วมันก็สวิฟก็จะพังทลายไปด้วยซ้ำไป แล้วก็ระบบธนาคารนี่เกือบเกือบก็เรียกว่าสวิฟนี่ใช้คนเยอะมากนะครับ ในการโอนระหว่างประเทศ เพราะว่า เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกเราเนี่ย เราเป็นผู้นำเข้าส่งออก เวลาโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ย หนึ่งถึงสองวันนะ วันไหนสหรัฐอเมริกาหยุดก็รอไปอีกนะฮะ อย่างวันนี้หยุดโอนเงินระหว่างประเทศไม่ได้ โอนไม่ได้ ทุกอย่างฟรีซหมดนะฮะ ดังนั้นถ้าทุกอย่างเข้าสู่ระบบดิจิทัล แล้วก็โอนกันได้ง่าย แล้วตัวนี้ก็จะมาทำลายอะไรรู้ไหมครับ มาทำลายไอ้ตัวบิตคอยน์ด้วยซ้ำไป เพราะว่าตอนนี้คนที่ไปซื้อบิตคอยน์เพราะว่าคาดหวังว่าโอนเงินระหว่างประเทศหรือหลบเงินไปเนี่ย ก็คือตามหาไม่ค่อยเจอ แล้วจีนก็บอกแล้วใช้ระบบบล็อกเชนนะฮะ ซึ่งอันนี้สามารถ trace ได้ เป็นระบบที่มั่นคงนะ ซึ่งปลอดภัย ซึ่งตรงนี้ถ้าประกาศแล้วมาใช้จริงๆเลยเนี่ยนะฮะ ผมว่าโอ้อันนี้จะทำให้ทองน่าจะเป็นตัว backup ของระบบนี้มากที่สุด เพราะว่ามองไปแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมา backup เพราะคุณจะไม่เอาดอลลาร์ เพราะทุกทุกวันนี้ทุกคนใช้ดอลลาร์เป็นตัวกลาง ใช่ไหมฮะ เอามาเทียบกับดอลลาร์ ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่คุณลบกับดอลลาร์ คุณก็ต้องไปเทียบกับตัวอื่นที่ไม่ใช่ดอลลาร์ ซึ่งก็ควรจะเป็นทองคำ เพราะว่าตัวอื่นไม่รู้จะเอายังไงเป็นกลาง จะบอกให้จีนเป็นกลางก็คนก็ไม่ไม่เอากันมั้งนะก็ก็เพื่อให้เป็นกลางของทุกๆคนที่เขายอมรับกันอยู่แล้ว
ค่ะ อืมหรือ ยาก
ก็คือทองคำนั่นเอง
สวิส จะเป็นยูโร สกุลอื่น ๆ ก็ยังยากใช่ไหมคะ?
ยาก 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 ถ้าเป็นยูโร ถ้าผมเป็นจีนผมก็ไม่ยอมอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นกลางที่ทุกคนยอมรับ เช่นทองคำเนี่ย มันก็ตอบโจทย์ได้พอสมควร ใช่ไหมครับ อินเดียก็บอกเออไม่อยากเอาหยวนอะไรเงี้ยนะก็ทุกคนก็ยังแบบเหมือนกับไม่อยากจะทะเลาะกับอเมริกาว่างั้นเถอะ อยากอยู่ทั้งสองข้างอ่ะ อยู่ทั้งซ้ายได้ขวาได้ อย่างไทยเนี่ยมันก็ต้องอยู่แบบสองข้างนะ ถ้าไปเลือกข้างผมว่าจะตายเอาอะนะเพราะเรามันเล็กนิดเดียว ดังนั้นการ ที่จะมียุทธศาสตร์การเจรจาเนี่ยสำคัญมาก เลือกข้างไม่ได้ ผมว่า ต้องไม่เลือกข้าง แล้วก็ทำตัวให้เป็นกลางที่สุดที่จะ ที่จะลอยอยู่เหนือปัญหาตรงนี้ นะครับ ก็ก็อันนี้ก็ฝากความหวังไว้เพราะประเทศไทยก็พึ่ง การส่งออกเยอะนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เศรษฐกิจภายในก็ไม่ดีเลย ถ้าเศรษฐกิจส่งออกก็ไม่ดีด้วย โอ้คราวนี้จบเลย ไม่รู้จะไปไหนเลย เพราะท่องเที่ยวตอนนี้ก็ ไม่ค่อยดี คนมาก็ใช้เงินน้อยกว่าที่เดิมเยอะ เพราะว่าคนก็ประหยัด อาจจะได้จำนวนคนใกล้เคียงกับหลายๆปีก่อน แต่ อำนาจการใช้สอยของคนเนี่ยมันน้อยลงไปเยอะเลย มันก็เลยจะทำให้ เงินที่เข้ามามันน้อยกว่าที่คาด กลับมาที่เรื่องทองของเราก็เลยมองว่า ภาพ ของทองคำเนี่ย ปีนี้มันอาจจะไปถึง สามพันเจ็ดร้อย หรือ สี่พัน ได้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เรามีการปรับโฟกัส เร็วมากเลยนะฮะ ปีนี้ มกราปรับทีนึงกุมภาปรับทีมีนาปรับทีเมษาปรับอีกแล้ว ตอนแรกมีนาเราบอกว่าน่าจะ สามพันสามร้อย นะเออ แต่มันขึ้นมาเร็วมันไม่หยุด ตอนนี้ สามพันสามร้อย มันขึ้นวันเดียวเลยคุณตาคุณกีตาร์เราก็เห็นอยู่ สามพันสองร้อย
ค่ะ
ปุ๊บ สามพันสามร้อย สามพันสามร้อยหกสิบ ด้วยซ้ำโอ้โหเร็วมาก ดังนั้นภาพรวมเนี่ยถึงบอกว่า มัน มันไม่ธรรมดาละอันนี้ไม่ใช่ธรรมดา นะถ้าธรรมดามันไม่ได้ขึ้นแบบนี้ นะมันไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ
demand supply ไปเพื่อไปใช้ เพื่อไปใช้แบบทั่วไป ตลอดเวลาที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมทองคำกันมา ห้าหกสิบ ปีเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นกันแบบนี้ นี่มันขึ้นแบบ กลัวไม่มีของหรือไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วโอ้โห ซื้อกันแหลกลานเลยแล้วคนไทยก็ซื้อนะครับแต่ว่าในช่วงสามวันนี้คนไทยเก่งขายหมดเลย <laughs> ขายเยอะ
Cash in เริ่มเริ่มล็อกกำไรเริ่มเอาเงินสดออกมา ทีนี้ค่ะคุณหมอคะคือดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นว่าภาพใหญ่นะคะโครงสร้างมันเปลี่ยนแล้วจากสินทรัพย์ปลอดภัยสินทรัพย์เพื่อการลงทุนสินทรัพย์ทางเลือกจะกลายเป็น world currency นะคะหรือว่าเป็นสินทรัพย์ที่จะมาประกันความมั่นคงของสกุลเงินบางสกุลเงินใหม่ของโลกแล้วนะคะภาพใหญ่เนี่ยไปแน่แต่ว่าถ้าสำหรับภาพของระยะสั้นนะคะโอกาสที่จะพักตัวโอกาสที่จะย่อโอกาสที่จะลงมาให้ คนได้ซื้อเนี่ยมันยังจะเป็นไปได้หรือเปล่าแล้วก็อะไรที่มันจะทำให้ทองลงได้ทองพักได้คะคุณหมอคะ
อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ คำถามนี้ก็เราพบได้อยู่เรื่อยๆ และในสภาวะที่ถ้ามันไม่ใช่ฟองสบู่เนี่ย เราจะเห็นการพักตัวอยู่เรื่อยๆนะครับ ทองคำก็มีการพักตัวนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไม่ได้ ไม่ได้จับตาเฝ้ามันทุกวันหรือทุกๆสองทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็อาจจะไม่เห็นว่า เอ้ยมันก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ แต่จริงๆแล้ว ในสภาวะที่เขาขึ้นมาเนี่ยตลอดเวลาสามเดือนครึ่งเนี่ยเขามีการพักตัวตลอด แต่การพักตัวนั้นพักสั้น พักแค่ครึ่งวันแล้วขึ้นเจ็ดวัน แล้วก็พักอีกสองวันแล้วก็ขึ้นอีกห้าวันอะไรอย่างเงี้ย คือพักเดี๋ยวเดียวไปแล้ว นั่นคือสภาวะที่ตลาดแข็งแรงมาก คือเป็นตลาดกระทิงที่แข็งแรงมาก คือไม่เหนื่อยเลย พักเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นอย่างเงี้ย อย่างที่ผมคุยไว้ตั้งแต่วันที่หกเมษายนจนถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนั่นนะพักตัวเยอะเลยสองร้อยเหรียญเห็นไหมครับ ซึ่งธรรมดาตลาดไม่เคยพักตัวถึงขนาดสองร้อยเหรียญนะ พักกันจริงๆโดย สี่ห้า ปีก่อนก็พักทีละร้อยก็เยอะแล้ว เดี๋ยวนี้พักทีสองร้อยเหรียญ หรือเมื่อวานนี้เองวันที่สิบเจ็ด ก็ตกลงมาประมาณเจ็ดสิบเหรียญ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมา แต่ว่ายังไม่เข้าที่เก่า แต่ว่าก็ถือว่าดีดมาเร็ว และแรงพอสมควร ตอนตกเนี่ย ใช้เวลาตกแค่ประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ขึ้นกลับมาเลย ตีกลับขึ้นมาทันที ซึ่งคนเฝ้าเนี่ยจะเห็น ดังนั้นพูดง่ายๆว่า ตลอดระยะเวลาที่เราคุยกันหรืออะไรเนี่ย เราจะเห็นการขึ้นและมีการพักตัวอยู่เรื่อยๆ แต่การพักตัวมักจะหนึ่งลงไม่ลึก สองพักแค่ระยะสั้น นะฮะ ลึกแค่ไหน ลงแค่ไหน วิธีการก็คือเราใช้ เครื่องมือในการตรวจจับ ก็ใช้ Technical Analysis Technical ที่จะตรวจจับได้เร็ว ก็คือใช้ Time Frame ที่สั้นลง Time Frame ที่เราใช้ถ้าเราอยากจะยิ่งเร็วก็ต้องยิ่งสั้น เช่นประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ สิบห้า นาทีด้วยซ้ำไป แต่อย่าลืมว่ายิ่งสั้นมาก ถ้าท่านไม่มีความเชี่ยวชาญในการอ่าน มันก็มีโอกาสหลงผิดได้ง่าย เพราะว่าการที่มันสั้นมากเนี่ย บางทีมันไม่ confirm บางทีที่นักลงทุนเรียกว่าสับขาหลอก มันมันยังไม่จบมันอะนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเอากลางๆ เช่น กราฟหนึ่งชั่วโมง มันก็เร็วมากแล้วนะครับ บางคนดูแบบห้านาทีผมว่าโอ้มันไม่ไหวอ่ะ มันไม่ใช่นะครับ ซึ่งอันเนี้ย มันมีเครื่องมือในการใช้ดู แต่ว่าถ้าท่านไม่ได้มีความรู้อย่างที่ผมย้ำเลยก็คือไม่ต้องไปดูมันอ้อม ไม่ต้องสนใจ ถามตัวเองว่ามีเงินเหลือวันนี้เท่าไหร่ก็ใส่เป็นทองคำไป นะฮะผ่านผ่านระบบการออมของเป๋าตัง
ค่ะ
นะฮะซึ่งอันเนี้ย มั่นใจปลอดภัยไม่ต้องวุ่งไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใคร นะฮะแล้วก็จะใช้ก็ถอนได้เลย ถอนเป็นทองก็ได้ถอนเป็นเงินก็ได้ ถอนเป็นเงินก็เอาเงินมาใช้ใช้จ่ายได้ฉะนั้นก็อยู่ในแอปตรงนี้ ผมว่าสะดวกปลอดภัยที่สุดแล้วก็ ยังย้ำว่ามันยังขึ้นได้อีกแล้วก็จะขึ้นไปถึงไหนก็ ตอนแรกๆผมว่า ห้าพันห้าร้อย น่าจะลำบากนะแต่ตอนนี้ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยลำบาก เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนมันก็มา ห้าพัน เออ ห้าหมื่นสองพันหกร้อย แล้ว ก็ขาดอีกไม่เท่าไหร่จะ ห้าพันห้าร้อย ซึ่งโอ้โหตอนนี้ ขึ้น หนึ่งพัน
ห้า
บาทนี่เหมือนกับ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าพัน บาทใช่ นะซึ่งซึ่งผมคิดว่าใน สองสาม เดือนอาจจะเห็นด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราเคยคำนวณไงว่าถ้าทองขึ้นมาแถวแถว สามพันห้าร้อย เหรียญ ทองบาทไทยเนี่ยถ้าถ้ามัน ถ้าแข็งมากก็อาจจะอยู่ที่สามอ่าห้าหมื่น สี่พันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้มันก็ขึ้นกับเงินบาทจะแข็งแค่ไหน ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเก็บออมเป็นรูปทองคำ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ต้องไปเก็งกำไรกับมันมากนัก ก็สบายใจนะครับย่อให้ซื้อ จุดย่อตรงไหนก็ต้องยอมรับว่า แนวรับกับแนวต้านเนี่ยมันขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับณขณะนี้ แนวรับจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบ สามสองแปดศูนย์ นะฮะแล้วทองไทย แนวรับจะอยู่ที่บริเวณ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บวกลบ นะครับ แนวรับอันนี้ที่พูดนี่คือระยะสั้นหมดนะไม่พูดถึงระยะยาวถ้าระยะกลางกับยาวมันจะต้องลงลึกไปกว่านี้อีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แนวต้านล่ะ แนวต้านเนี่ยก็ ดูเหมือนห้าเอ่อ สามพันสี่ร้อย ก็ไม่ไกลๆแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มา สามพันสามร้อยห้าสิบห้า แล้วเมื่อวานนี้ นะ สามสามห้าห้า ก็ แนวต้านระยะสั้น สามพันสี่ร้อย ระยะกลางก็ยังให้ สามพันห้าร้อย อยู่ แล้วในระหว่างนี้มันต้องมีพักฐาน มันจะต้องมีหยุด แต่การหยุดอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเออก็ พอมีเนื้อข่าวเจรจาเมื่อไหร่ก็หยุดนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้มองภาพเหมือนรัสเซียยูเครนมากเลยเพราะว่ามันคล้ายกันแต่นั่นเป็นสงครามยิง ยิงสู้รบใช้อาวุธ แต่นี้ไม่มีคนตายนะฮะแต่ว่าอุตสาหกรรมเดือดร้อน แล้วก็สู้รบกันจริงๆ แต่ว่าอาจจะใช้ อาจจะใช้ยุทธวิธีในการเจรจา ในเชิงสงครามการค้า ซึ่งตรงนี้ทรัมป์น่าจะ น่าจะเก่ง ถ้าทำใช้ตรงนี้ได้ดี ซึ่งธรรมดาเขาเป็นคนเก่งเลยเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่เก่ง ก็น่าจะได้เปรียบเยอะ เพราะว่าการเจรจาเนี่ย เอ่อเคยได้ยินหลายคนเวลาเจรจากับการค้ากับทางทีมสหรัฐอเมริกาเนี่ย ยากที่สุด ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะฮะ เพราะว่า
ค่ะ
ทั้งเขี้ยวทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยฉะนั้นระบบ การเจรจายิ่งถ้าไม่ได้เป็นการเจรจาเสมอภาคอย่างที่จีนพยายามย้ำเนี่ย คือไปแบบผู้ขอเนี่ยโอ้โห จะถูกขอนู่นขอนี่ขอกลับอะว่างั้นเถอะให้เราทำนู่นทำนี่เยอะเลย
ดังนั้น